หัวข้อวันนี้นะครับเรากำลังจะพูดถึงเรื่องตัว Inbound Marketing ครับเทคโนโลยีเปลี่ยนผู้บริโภคเปลี่ยนแล้วการตลาดจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเป็น webinar นะครับ แน่นอนหัวข้อหลักของมันใจความหลักของมันวันนี้ก็คือเรื่อง Inbound Marketing เนาะ เราอยากให้ทำความเข้าใจเรื่อง Inbound Marketing กันอีกให้ถ่องแท้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับแล้วก็มันวันนี้หลังจากจบการ webinar ครั้งนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนตอบคำถามของตัวเองให้ได้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ Marketing ที่คุณทำอยู่ Business ที่คุณทำอยู่เนี่ยเหมาะสมกับการทำ Inbound Marketing หรือไม่หรือว่าความรู้ที่ได้เอาไปวันนี้เนี่ยสามารถเอาส่วนไหนไปพัฒนาไป adapt กับการทำ Marketing ออนไลน์หรือทำ ธุรกิจของคุณ ได้บ้างอะไรประมาณนี้นี่คือประเด็นที่เราอยากจะ ให้คุณได้ไปหลังจากที่จบการสัมมนาครั้งนี้นะครับผมคราวนี้มาพูดถึง inbound marketing เนาะคำว่า inbound marketing เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะพูดให้เห็นจริงๆคือ inbound marketing คำนี้ก่อนนั้นเนี่ยไม่มีมาก่อนเพิ่งถูกนิยามโดยเมื่อไม่ประมาณปี 2006 นะครับโดย 2 CEO ผู้ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า HubSpot นะครับก็คือ Brian นะครับกับ Damet นะครับสองท่านที่เราเห็นในสไลด์นี้นะครับก็คือเป็น 2 ผู้ก่อตั้งบริษัท HubSpot นะครับโดยที่ เขา สองคนนี้คือ เรียนอยู่ที่ MIT นะครับ Massachusetts Institute of Technology นะครับที่บอสตันนะครับแล้ว ก็ทั้งคู่เนี่ยได้มีประสบพอเรียนแล้วก็ไปทำงานร่วมกับพวกบริษัทสตาร์ทอัพในอเมริกาหลายบริษัทนะแล้วก็ทำที่ทั้งเป็นที่ปรึกษาและดำเนิน ช่วยบริหารธุรกิจสตาร์ทอัพอะไรประมาณนี้นะครับบริหารจัดการธุรกิจสตาร์ทอัพอย่างเงี้ยครับแล้วเขาพบว่า อย่างดาเมสเนี่ยเขามีประสบการณ์ตัวเองแต่ว่าเวลาที่เขาสร้างเนื้อหาหรือคอนเทนต์มาในบล็อกที่เขาเขียนให้ข้อมูลเกี่ยวกับสตาร์ทอัพหรือให้ tip and technique ต่างๆในการที่ ลูกค้า ให้สตาร์ทอัพเนี่ยปรากฏว่าผลของการคนที่หาข้อมูลเหล่านั้นและเข้ามาหาเขาเนี่ยมากขึ้นแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องครับเขาก็เลย ได้พบกับไบรอันนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรสร้างแนวคิดทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาที่เป็น methodology ที่ผมอธิบายถัดไปเนี่ยที่เรียกว่า inbound marketing inbound marketing จึงว่าด้วยการ original มันคือว่าด้วยการสร้างสรรค์ซึ่งเนื้อหาที่เป็นประโยชน์หรือคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับให้เขาเข้ามาหาคุณนะครับสร้างคุณค่าจากคอนเทนต์ที่มีคุณค่าหรือเรียกว่า value content เนี่ยให้กับกลุ่มเป้าหมายนะครับเพื่อจะคอนเทนต์พวกนั้นก็เป็นคอนเทนต์ที่แก้ไขปัญหาคอนเทนต์ที่ช่วยตอบโจทย์ให้กับลูกค้านะครับเพื่อให้เกิดดึงดูดคนเข้ามาหาเราอันนี้คือ original idea ของ inbound marketing